และภายในสวยๆแบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจาก Toyota Vios Gen สาม คุณผู้ชมโฉมที่ประหยัดที่สุด อึดที่สุดทนที่สุดนะครับผมคันนี้บอกได้เลยว่าเครื่องดีสุดๆนะฮะช่วงล่างนิ่มด้วย คันนี้ สามแสนกว่าบาทคุณผู้ชมใครสนใจนะผ่อนสบายๆ ตามผมไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าจะสวยแค่ไหนนะครับ ตามผมไปดูให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับ วันนี้อยู่ช่องผมเซลล์หนวดรถมือสองคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะฮะขออนุญาตพามาชมรถที่อึดถึกทนประหยัดนะครับ ทนทานใช้งานกันไปเนี่ยยี่สิบ สามสิบ ปี สี่สิบ ปียาวๆกันไปเลยคุณผู้ชมนะครับ กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัวมิดปี สองพันยี่สิบ หรือ Vios Gen สาม นั่นเองนะครับ คันนี้ต้องขนานนามเลยว่าเป็นรถที่ทนอึดที่สุดนะครับ ช่วงล่างไม่ได้แย่นะคุณผู้ชมนะฮะช่วงล่างค่อนข้างดีด้วยนะครับ อัตราเร่งอัตราอะไรตอบสนองของเกียร์เนี่ยดีหมดเลยนะครับ ผมเป็นเกียร์ ซี วี ที ด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันนะฮะเข้าง่าย smooth นะครับผมก็เป็นรถหน่วยงานที่ปลดระวางมานะครับปลดประจำการมานั่นเองนะฮะคันนี้จะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ผมพาไปรับชมคุณผู้ชมนะครับกับราคาที่ตั้งขายเนี่ยสามแสนแปดหมื่นเก้าพันคุณผู้ชมแล้วรถปียี่สิบนะนะครับฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับได้เป็นเจ้าของ Vios ตัวมิดนะครับผมตัวรองท็อปนะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นคันนี้คุณผู้ชมนี่ ไฟจะไม่ใช่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร projector lens daytime จะไม่มีไฟตัดหมอกก็จะไม่มีล้อก็จะเป็นล้อกระทะนะครับแต่ถ้าตัวมิดเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมความต่างความสวยเป็นไง ต่างกันมาเยอะแล้วนะนะครับผมอันนี้คือเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะครับ ไฟเฟยเนี่ย projector lens เรียบร้อยนะฮะอันนี้คือโคมไฟเดิม daytime running light เห็นไหมเป็นเส้น แอล อี ดี มาเลยนะครับปั๊มโลโก้ Vios นะฮะใครจะเอาไปวิ่งงานวิ่ง Grab นะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะฮะไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีครบนะครับคุณผู้ชมกระจงกระจังสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะไม่มีรอยเบียดรอยขูดมาเลยนะครับตัวนี้นะฮะต้องบอกเลยว่า ผ่อนสบายนะพี่ๆที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปออกรถคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำ นะครับดูสภาพตัวรถก่อนคุณผู้ชมนี่ ฝาโปร่งบางๆเดิมๆแบบนี้เลยเสียงเบาๆนะครับนี่ไฟเฟยทุกอย่างติดครบไม่มีปัญหารอยต่อตัวรถแนบสนิทโคมไฟสองข้างไม่แตกไม่ร้าวนะครับนี่บางๆเดิมๆนะฮะบอกเลยว่าสวยจริงซุ้มลงซุ้มล้อนะครับมาเต็ม ดูด้านละด้านข้างนะครับผมผิวพรรณสันเหลี่ยมนะฮะข้างตัวรถเนี่ยคมสวยเฉียบเลยนะครับแล้วตัวนี้เป็นล้อเดิมนะครับเป็นแม็กอัลลอยนะขอบ สิบห้า นิ้วนะครับผม ยางขนาด หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ นะครับ อาร์ สิบห้า นะเป็นแม็กอัลลอยสีเทาอันนี้คือแม็กเดิมของ Vios เขานะครับยางปี ยี่สิบสาม ดันลอปคุณผู้ชมดิสเบรก เอ บี เอส ทั้ง สี่ ล้อนะไม่ใช่ด้านหลังเป็นดัมนะตัวนี้ให้ดิสมาถึง สี่ ล้อนะครับซุ้มโช้คเบ้าโช้คตัวโช้คอัพนะครับเดิมโรงงานเดี๋ยวก่อนปล่อยนะครับก่อนส่งมอบจะล้างสปาขัดสีให้รอบหนึ่งด้วยนะครับกระจกปั๊มโตโยต้ามาเดิมแท้คุณผู้ชมนี่ สังเกตไหมปั๊มโตโยต้ามานะครับผมถ้าไม่ใช่คำว่าโตโยต้าแสดงว่ากระจกเปลี่ยนมาครับแต่อันนี้โตโยต้ามาเดิมแท้ทุกบานนะฮะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวคุณผู้ชมมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับผมมีเรื่องของ Toyota Auto Alarm สัญญาณการขโมยนะครับภายในเบาะหนังเรียบร้อยจอกลางเป็นทัชสกรีนคุณผู้ชมนะครับกล้องถอยมีครบนะฮะแต่ถ้าเป็นตัว Entry ตัวเริ่มต้นจะไม่มีกล้องมีจอนะครับแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะผ้า นะฮะแต่ตัวนั้นก็ประหยัดไปเยอะอยู่นะนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยก็จะห่างกันอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ เนี่ยดูรอยต่อสปอตเม็ดอาร์พวกนี้ชัดเจนคุณผู้ชมนะครับดูรถให้ดูละเอียดนะเนี่ย แกะกันมาดูละเอียดแบบนี้เลยเหมือนคุณผู้ชมนะครับมาชมตัวรถเองที่บริษัททอโต้เลยนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับโทรหาผมเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด หรือพี่ๆท่านไหนนะครับที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมีบริการไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นให้นะครับผมแล้วก็ส่งมอบรถสไลด์ให้ด้วยนะซอกน็อตเนี่ยเสา A คุณผู้ชมไม่เคยขันเคยถอดนะครับรางน้ำสครับเพจตรงพื้นนะครับผมนี่พื้น ไม่มีรอยถลอกปอกเปิกมาเลยสีเนี่ยบางๆคุณผู้ชมนะครับและดูหัวนงหัวน็อตนะฮะปั๊มเบอร์สิบเอ็ด โตโยต้าแท้นะครับไม่มีถอดไม่มีขัน แผ่นเพจเลเบลนะครับผลิตปี สองพันยี่สิบผู้ชม Make in Thailand นะครับแผ่นเพจเดิมนะฮะ น็อตกรประตูอะไรทุกอย่างสวยใสไร้ริ้วรอย ผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทคุณผู้ชมนะครับประมาณ หกพันหกร้อย หกพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะฮะ ถ้าฟรีดาวนะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะนะครับผ่อน หกพัน นะครับสบายมาจบกันได้เลยแล้วภายในจะเป็นสีดำตัดสี rose gold แบบนี้พนักพงพนักพิงเนี่ยเป็นสีดอกกุหลาบสวยๆนะครับ ปั๊มมานะครับ Toyota Auto Alarm แล้วติดฟิล์มเป็นลูมิน่ารอบคันคุณผู้ชมนะครับซีลยางนะครับผมตัวสปอตตัวเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะฮะด้านในนี่ก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ สวยมากนะฮะเบาะรับรอง ไอโซเฟก ให้เรียบร้อยคุณผู้ชมนะฮะผมตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังอย่างดีแล้วด้านในค่อนข้างกว้างนะนะครับผมขออนุญาตเข้าไปในห้องนั่งเลยแล้วกันนะฮะ ผู้ชมทัศนวิสัยในการมองเห็นค่อนข้างดีนะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยตัวกระจกเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับด้านข้างด้านบนนะครับเป็นสีเบจแบบนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวทำความสะอาดให้คุณผู้ชมมีที่วางแก้วให้ด้านล่างนะครับตัวรางเลื่อนเบาะอะไรต่างๆนะครับไม่มีสนิมนะฮะนั่งสบายคุณผู้ชมเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยกระเป๋าจิงโจ้ตรงนี้ก็มีมาให้นะครับเก็บเอกสารเอกสารได้หมดเลยนะฮะราวจงราวจับนะครับผมใช้งานได้ดีคุณผู้ชม เห็นไหม ซอกน็อตนะครับสวยๆแบบนี้นะ สภาพตัวรถต้องบอกเลยว่าเกรดเอจริงๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะฮะโครงสร้างตัวรถผมแกะให้ดูคุณผู้ชมนี่รอยคีบ robot เดิมโรงงานยังอยู่ นะครับสปอตยังอยู่นะฮะอันนี้คือสิ่งหลักๆสำคัญเวลาเราจะซื้อรถมือสองเนี่ยเราดูเรื่องพวกนี้โครงสร้างตัวรถก่อนอย่างแรกเลยนะอย่างที่สองคือห้องเครื่องอย่างที่สามคือ นะครับ ราคาที่เราคุยกันไว้นี่อันนี้คือหลักๆเลยที่เราจะซื้อรถจบกันนะครับผมให้ดูให้ชอบโครงสร้างก่อนคุณผู้ชมโครงสร้างต้องดีก่อนตัวรถนะครับต้องไม่มีปัญหามีชนหนักมานะครับอันนี้อาจจะมีรอยตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นรอยบุบตรงนี้เดี๋ยวผม ให้ช่างมาจัดการให้นะครับผมเนี่ยมีตรงนี้ตรงไหนผมก็แจ้งหมดคุณผู้ชมพาดูรถรอบคัน สีบางๆนะครับผมรอยต่อด้านหลังเดิมๆนะฮะ นี่กันชนกันชนนะอาจจะมีตำหนิมาบ้างเพราะเป็นรถมือสองคุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจนะฮะมันไม่ได้เนี้ยบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับอาจจะมีบางๆมาบ้างนะฮะแต่ก็สีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็นสีที่ดูแลง่ายนะนะครับรอยเลยเนี่ยถ้าไม่สังเกตดีๆก็ไม่ค่อยเห็นนะ นะครับเนี่ยตัวไฟเป็นหลอดฮาโลเจนนะมาพร้อมโลโก้ตัวอักษรโครเมียมโตโยต้าตัวใหญ่ๆนะครับกล้องถอยมีให้ครบนะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดจริงแต่ผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายให้ดูแล้วกันนะฮะ ว่ามันสวยจับใจแค่ไหนคุณผู้ชมนะครับ ด้านท้ายนะครับผมพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมแล้วก็ภายในเป็นผ้าสักหลาดอย่างดีนะฮะนี่สวยๆแบบนี้นะครับ กว้างนะเก็บกระเป๋าเก็บสัมภาระได้เดินทางเนี่ยโอ้โหได้เยอะมากคุณผู้ชมแล้วยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครบแล้วนะฮะซีลนะครับด้านหลังสีไข่ไก่เดิมๆอืมคุณผู้ชมสวยมากนะฮะยางอะไหล่ไม่เคยใช้งาน นะครับโครงสร้างตัวรถต้องบอกเลยว่าเกรดเอจริงๆนะฮะสังเกตได้จากรางน้ำพวกนี้นะครับไม่เคยถอดเคยดึงเคยเคาะมาเลยนะครับ ฝาน็อตยึดฝาท้ายนะครับผมเนียนๆแบบนี้นะฮะ กระจกหลังโตโยต้านะครับ สภาพสวยกริบเลยนะฮะใครสนใจนะครับมาดูรถตัวจริงติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมเซลล์หนวดนะครับคอโต้ยินดีให้บริการผู้ชมนะครับ เนี่ยได้ล้อได้ดิสเบรกสี่ล้อจอกลางทัชสกรีนกล้องถอยมาก็ครบแล้วคุณผู้ชม นะฮะเรียกได้ว่าเทคโนโลยีปีใหม่ๆที่มันควรจะมีเนี่ยคันนี้ก็พื้นฐานมาครบหมดแล้วนะครับเหลือมีแค่ไม่กี่อย่างคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเซ็นเซอร์นะ จริงๆแต่ถ้าขับรถใช้งานประจำทุกวันเนี่ยเซ็นเซอร์เนี่ยไม่จำเป็นก็ได้นะเพราะแต่ก่อนเราก็ไม่ได้ใช้กันเท่าไหร่นะครับสำหรับเซ็นเซอร์นะเอาจริงๆนะครับมันก็ช่วยได้ไม่ค่อยเยอะถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้นะครับแต่มันทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็อยู่ที่ขึ้นอยู่กับที่เราขับรถ อยู่ดีคุณผู้ชมนะครับ มาดูกันนะฮะ โครงสร้างต้องเนี้ยบนะครับผมแบบนี้เท่านั้นนะ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับติ๊กเกอร์นะครับความดันลมยางน็อตกรประตูนะครับผมซีล ฝานะครับผมฝาประตูแผงประตูเนี่ยต้องเดิมนะ sealer เดิมนะครับแล้วก็สปอตเม็ดอาร์โครงสร้างเดิม นะฮะเนี่ยแกะกันมาให้ดูแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ ละเอียดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ ดูทุกซอกทุกจุดเหมือนผู้ชมมาดูรถเองที่บริษัททอโต้นะครับ ที่บริษัททอโต้นะฮะ warranty หลังการขายเนี่ยมีเพียบเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นประกันเครื่องเกียร์นะครับผมหรือว่าจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราก็มีไปให้ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวพามาดู option ฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างคุณผู้ชม กระจกนะครับเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานแล้วเรียบร้อย central lock ล็อกกระจกล็อกรถมีให้ครบนะครับตัวเบาะเบาะหนังอย่างดีนะฮะเนี่ยปีกวงปีกเบาะไม่มีล้มเลยคุณผู้ชมนะครับปรับพับ manual กุญแจระบบไขเสียบนะคุณผู้ชม นะครับขออนุญาตเข้ามาเร็วนะฮะกุญแจไขเสียบมีกุญแจสำรองให้นะ นะครับปิดสวิตช์เลย นะแล้ว ชึ่งเดียวติดคุณผู้ชมนี่หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะติดแบบนี้ นะครับผมเป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบเรืองแสงด้วยนะ นะฮะตอนคืนเนี่ยสว่างสดใสเลยคุณผู้ชมให้มาดูนะฮะ ที่เปิดฝากระโปรงอยู่ด้านล่างนะคุณผู้ชมแล้วก็การลื่นการถลายนะครับปรับพับกระจกหูช้างจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีเจ๊เจ็บแก้วนะครับผม ที่วางแก้วนะนะฮะแล้วภายในนะครับผมเป็นสีดำโทนดำนะฮะคอนโซลก็จะเป็นสี rose gold ตัดกับสีดำสวยมากนะครับพวงมาลัย multifunction คุณผู้ชมนะครับมาพร้อมกับแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยปรับเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนช่องทางวางสายได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้น้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้เต็มถังให้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์แบบ เข็มคุณผู้ชมซ่อมง่ายนะครับแล้วก็เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน โลนะครับไฟบอกสถานะเกียร์ไฟบอกเวลาติดครบนะครับไม่มีสถานะโค้ดขึ้นผิดปกติคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยยังใหม่อยู่เลยหุ้มหนังมานะฮะ ก็ไม่ได้ถือว่าหนักมากนะสำหรับพวงมาลัยนะฮะควบคุมทิศทางได้แม่นยำนะครับจอกลางทัชสกรีนเนี่ยคือจอเดิมเชื่อมต่อวิทยุบลูทูธ T-Link ยู เอส บี เอ็ม พี สาม ได้หมดเลยคุณผู้ชมและตัวนี้นะครับยังมีกล้องถอยมาให้อีกด้วยในตัวนะฮะกล้องถอยก็มีเส้นบอกระยะชัดเจนเป็นกล้องเดิมจอเดิมของ Toyota นะครับใช้งานได้ง่ายนะฮะแล้วก็มีรีโมทจอกลางมาให้ด้วยนะ นี่นะครับ มีรีโมทมาให้ นะฮะแล้วก็แอร์นะครับตัวมิดเป็นระบบออโต้เรียบร้อยถ้าเป็นตัว Entry เนี่ยจะเป็นหมุนมืออยู่นะครับแต่นี้ก็เป็นออโต้เรียบร้อยปรับอุณหภูมิปรับแรงลมนะครับผมเป็นออโต้หมดแล้วนะฮะใช้งานง่ายคุณผู้ชม Outlet นะครับมีมาให้ครบชาร์จช่องชาร์จนะครับ Outlet ชาร์จหัวเกียร์หุ้มหนังมาสวยๆเกียร์แบบขั้นบันไดเป็น ซี วี ที เกียร์เนี่ยเข้าคม smooth มากคุณผู้ชมนะครับมีเกียร์ M เกียร์ต่ำไว้ด้วยเวลาขึ้นเขาเวลาเร่งแซงนะครับผมเกียร์ M ก็สำคัญนะคุณผู้ชมเบรกมือ manual นะครับผมนี่ ถุงกงถุงเกียร์ใหม่หมดนะครับถุงเบรกนะ ที่วางแขนพักศอกนะครับเล็กๆมินิมินิสไตล์มินิมอลน่ารักน่ารักนะครับผมตัวนี้เอกสารคู่มือการใช้งานอยู่ครบผู้ชมนะครับ นี่ นะฮะ คู่มืออยู่ครบนะฮะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันคุณผู้ชมนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน แล้วคุณผู้ชมดูนะนี่ พลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยมาจากบริษัทพัฒพัทละนะครับผมบริษัทเช่ารถนะนะฮะให้เช่ารถปลดระวางทั้งหลายทั้งแหล่นะครับผมมาครบเลยคุณผู้ชมใครสนใจเนี่ยต้องรีบนิดนึงนะฮะ ก็มีหลายคันนะมีทั้งตัว เอ็น ที ด้วย เอ็น ที ก็จะราคาเบากว่านี้แล้วก็ผ่อนถูกกว่านี้น่าจะประมาณ หกพัน ต้นนะครับผมใครที่สนใจอยู่ก็ติดต่อมาได้เลยพนักงานประจำนะครับผมใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยข้าราชการเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมนะฮะก็ดอกเบี้ยพิเศษมีให้อยู่แล้วนะครับเริ่มต้นเนี่ย สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนของหน้าห้องเครื่องว่าเครื่องยนต์คันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับตัว Vios Gen สามคุณผู้ชมนะฮะ เครื่องยนต์นะครับ Dual วี วี ที ไอ นะฮะคุณผู้ชมเนี่ย ประหยัดนะครับผมแล้วก็อัตราการเร่งดีเดี๋ยวพวกการทำความสะอาดเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับโดยรวมห้องเครื่องเนี่ยต้องถือว่าเงียบมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ แบตเบิร์ดเช็คให้นะครับไฟเต็มแน่นอนนะครับเบ้าโช้คสปอตเม็ดอาร์โครงสร้างด้านหน้าเราควรที่จะดูคุณผู้ชมเนี่ยน็อตเดิร์ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับผมคานนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับสายพงสายพานทำงานปกตินะฮะไฟเดิมแท้ติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับปั๊ม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เอ็น แบบนี้ฝาโปร่งเดิมไม่ถอดไม่ขันคุณผู้ชมตามสูตรเลยปั๊มโตโยต้ามาแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศเม็ดสปอตซีลยางนะครับผมพวกนี้อยู่ครบ นะฮะติ๊กเกอร์ข้อควรระวังมาครบเลยนะฮะพี่ๆท่านไหนนะครับอยากจะทดลองขับขี่กับ Vios นะครับหนึ่งเครื่องยนต์หนึ่งร้อย น่าจะสี่แรงม้านะถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับเดิมๆนะฝาโครงฝาเครื่องไม่มีรอยแกะรอยถอด นะครับผมก็อัตราการเร่งดีอัตราการตอบสนองดีประหยัดน้ำมันนะครับใครชอบใครสนใจติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่างได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับยินดีให้บริการว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคุณผู้ชมพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถอะไรยี่ห้ออะไรครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ